ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะทำอาหารรอคุณพ่อบ้านที่จะกลับมาทานอาหารตอนเที่ยงด้วยนะ วันนี้นางบอกจะเข้ามาเร็ว ก็เลยจะทำอาหารเที่ยงรอ วันนี้จะทำอาหารอิหร่านสักหนึ่งอย่างนะคะ อยากจะบอกเลยอาหารอิหร่านทำง่ายมากทุกคนมัน แล้วก็มันไม่ยากด้วย แล้วก็มันอร่อยด้วยนะ อืม วัตถุดิบของเราก็จะมีมันฝรั่ง แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ถั่ว ใครจะใช้ถั่ว ลันเตาหรือว่าถั่วฝักยาวก็ได้ ถั่วฝักยาวนี่ต้องเอาไปผัดกับน้ำมันให้มันสุกก่อนนะ ค่อยเอามาแกง อืม นี่เราก็หั่นแบบนี้ แล้วก็เอาหัวหัวใหญ่ไปผัดกับน้ำมันให้สุกให้หอมให้เหลือง จากนั้นนะ เราก็จะใส่เกลือ ผงปรุงรสนะทุกคนไม่มีเครื่องปรุงอ่ะ มีแค่สองอย่างก็คือมีเกลือแล้วก็ผงขมิ้นที่คนอิหร่านเขาชอบกินคือชอบกินผงขมิ้นมาก แล้วก็เกลือใส่แล้วก็ซอสมะเขือเทศเข้มข้นแบบนี้ ใส่เข้าไปชักช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละ แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันสุกให้มันมีกลิ่นหอม เตะจมูกขึ้นมาเลยนะ กลิ่นแบบซอสมะเขือเทศอ่ะ เออ นี่ผัดให้มันสุกแบบนี้แล้วก็ใส่แครอทใส่มันฝรั่งเข้าไปใส่ถั่วเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ใครไม่ชอบถั่วก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าคนอิหร่านก็คือชอบถั่วมาก ใครจะเอาไปแบบไปตุ๋นกับเนื้อเกิดซี่โครงอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าใครจะทำแบบเบลก็ได้ที่แบบเอาเนื้อบดมาปั้นเป็นก้อนๆที่มันเวลาเราทำแกงจืดอ่ะ เออ จะใส่อย่างนั้น ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อ เพราะว่าเราจะต้มประมาณชั่วโมงหนึ่ง ใช้ไฟกลางๆ นี่เป็นเนื้อแกะบดใส่พริกไทยดำแล้วก็เกลือขยำขยำหมักไว้สักนิดนึงแล้วจากนั้นเราก็เอาไปรอให้น้ำมันเดือดแล้วก็ไปปั้นเป็นก้อนๆนี่เบลเคยไปตุรกีครั้งหนึ่งเคยไปกินเมนูนี้แหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ถั่วนะเขาใส่พริกหยวกเข้าไป แต่ว่ามันเป็นน้ำที่แบบมันเป็นน้ำเหมือนน้ำเอาไว้ซดอ่ะ มันไม่ มัน มันรสชาติจืดมันไม่อร่อย แต่ว่าเราว่าทำแบบอิหร่านอ่ะ อิหร่านเขาจะไม่ต้มแบบมีน้ำแบบไว้ซดนะทุกคน เขาจะต้มให้มันมีน้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกกับข้าว เวลากินมันจะได้อร่อยอย่างเงี้ย เขา เขาไม่ชอบกินเป็นน้ำแบบน้ำเป็นซดน้ำเหมือนเราแบบแกงต้มยำอะไรเงี้ย ซดน้ำก็จะไม่ค่อยมี มีแต่แบบเออถ้าไปแกงมันก็จะมีน้ำขลุกขลิกกินแต่เนื้อกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงเรื่องทำกับข้าวนะทุกคน คือแม่ย่านะ แม่ย่านะ เวลาแกจะสอนเบลเสมอว่ากิน กิน เอ่อ เวลาทำกับข้าวนะ คนที่นี่นะ ส่วนใหญ่เขาจะประหยัดกันมากๆ อาหารการกินก็คือ เอ่อ สมมุติว่าบ้านเบลมีสี่คนอย่างเงี้ย แกจะให้ใส่เนื้อประมาณสี่ชิ้น โอ้ มันจะอิ่มได้ไงวะ เพราะไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แม่ย่านะ เบลเคยถามเพื่อนที่เป็น แม่บ้านอิหร่านด้วยกันที่คนไทยที่เขาอยู่ที่นี่ด้วยกันเนาะเขาก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นแต่เบล แกบอกว่าจะให้ มีลูกหลานสะใภ้ของแกนะแกมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งเขาแต่งงานกับหลานแกก็เป็นหลานสะใภ้ใช่ไหมหลานสะใภ้คนนั้นโอ้เขาประหยัดมากเลยนะทุกคนคือจำได้เลยวันนั้นอ่ะเขาลูกสาวเขาแต่งงานเขาก็เลยเชิญเราไปเราก็เลยไปเนาะพอเวลาแต่งงานเนี่ยเขาจะเลือกสถานที่จัดใช่ไหมจองสถานที่จัดเรียบร้อยแล้วเวลากินเขาจะเลี้ยงอาหารด้วยกินข้าวอย่างเงี้ยบางคนก็ไปเลี้ยงร้านอาหารบางคนก็จัดที่บ้าน วันนั้นน่ะเขาจัดที่บ้านใช่ไหมพอเราเข้าไปในบ้านเขาทุกคนอุ้ยนึกว่าร้านค้า <laughs> มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เหมือนมันเป็นห้องครัวใช่ไหมหลักด้านบนมันก็จะมีที่วางเนาะเออมันก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหม้อหุงข้าวมีเตาอบมีอะไรมีทุกอย่างที่ร้านค้าเขามีอ่ะมีในบ้านหลังนั้นมีหมดเลยเราก็กลับมาเล่าให้แม่ย่าฟังโอ้ยแม่ดู <laughs> แม่ย่าเข้าไปก็นั่งด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าเราเราไม่ได้พูดในตอนนั้นไงเรากลับมาถึงบ้านว่าโอ้ยแม่ทำไมบ้านเขาเหมือนร้านค้าเลยเราก็พูดแล้วก็ขำไปแม่ย่าแกไม่ขำดิแกก็บอกว่าเขาดีนะเขาเป็นคนเก็บเงินชอบเขามากเลยอะไรเงี้ยโอ้โหจากนั้นมาแกก็พูดแต่เรื่องหลานสะใภ้คนนี้แหละโอ้โหเขาเก็บเงินแขนเขานี่ เอ่อทองนี่เต็มแขนเลยอุ้ยเขาเก็บเงินเก่งเขาเวลาตอนแกก็จะพูดนะแกจะพูดแบบนี้ตลอดเวลาเจอหน้าเราเคยไปบ้านเอ่อหลานสะใภ้นะเขาทำกับข้าวให้กินนะเขาใส่เนื้อแค่สี่ชิ้นเพราะว่ามีอยู่สี่คนเออใส่เนื้อแค่สี่ชิ้นชิ้นประมาณสองข้อนิ้วมือทุกคนไม่ใช่พูดเล่นนี่มันคือเรื่องจริง <laughs> นิ้วสองข้อมือเนี่ยเป็นเป็นชิ้นเนื้อใช่ไหมก็ใส่เข้าไปสี่ก้อนหรือแค่นั้นแล้วก็ตุ๋นให้มันเปื่อยๆแล้วเขาก็เอามากินกับข้าวที่อิหร่านเขาจะไม่กินแบบว่าเอ่อสามสี่อย่างขึ้นไปเขาจะมีแค่อย่างเดียวบ้านเบลก็คือมีสมาชิกสี่คนก็ทำกับข้าวแค่อย่างเดียวอืมนั่นแหละ แล้วแม่ย่าก็จะพูดกับหลานสาวคนนี้เนี่ยโอ้ยพูดหลานสะใภ้พูดผิดหลานสะใภ้คนนี้ยอกันตลอดแบบว่าเขาเก็บเงินเก่งแม่ย่านี่แกชอบมากเพราะแกเป็นคนประหยัดประหยัดประหยัดทุกคนไม่ใช่พูดเล่นแล้วการเรื่องกับข้าวนี่แกจะพูดกับเราเสมอว่า กินเข้าไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่ดีแล้วจะกินเข้าไปทำไมกินให้มันแบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแค่นั้นก็พอไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะเรานี่จุกไปเลย <laughs> เรานี่ก็จุกไปเลยเพราะว่าเราต้องโมโหหิวแล้วก็พูดอะไรไม่ได้แล้วก็เออกินแค่นั้นก็ตอนเวลาไปอยู่บ้านแม่ย่าเดือนหนึ่งอ่ะทุกคนกลับมามาชั่งน้ำหนักน้ำหนักลงสองโล <laughs> เชื่อไหม แล้วแบบ แกก็จะพาเรากินก็ใส่เนื้อนิดเดียวนอกนั้นก็จะเป็นถั่วเป็นผักเป็นมันฝรั่งเป็นแครอทเอาปะปนกันไปก็แกงเข้าไปให้มันแบบ ถามว่ามันอร่อยไหมมันอร่อย เพราะว่าเอ่อมันเอาไปตุ๋นเข้าเนื้อใช่ไหมมันก็จะมีน้ำหวานของผัก มีกลิ่นเนื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแค่นั้นแหละทุกคนนี่ แต่ว่าถ้าเราทำเองก็คือเราจะใส่เนื้อเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นคนกินเนื้อดูดิ <laughs> เราเราใส่ผักแค่นิดเดียวพ่อบ้านก็ไม่ชอบกินผัก แล้วก็มาสไตล์เดียวกันมาถึงอยู่ด้วยกันได้ แกงออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันก็จะมีน้ำขลุกขลิก อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตเอ่อ ใส่แค่ไม่ใช่ใส่แตงกวา หั่นเล็กขูดให้มันเป็นเล็กๆใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบคลายร้อนเพราะว่าช่วงนี้หลานหน้าร้อน ใส่โยเกิร์ตใครลดน้ำหนักนะทุกคนใครลดน้ำหนักบอกว่าเมนูนี้กินตอนเย็นก็คือแบบว่าน้ำหนักลงเลย ไม่ต้องกินข้าวกินเมนูนี้แหละ โยเกิร์ตรสธรรมชาติใส่เข้าไปนี่โยเกิร์ตที่อิหร่านเขากินโยเกิร์ตกับข้าว ใส่แตงกวาใส่โยเกิร์ตใส่อ่าสะระแหน่อบแห้งแล้วก็ใส่เกลือนี่คนๆแบบนี้โอ้อร่อยนะทุกคนกินกับข้าวนี่อร่อย ไม่ต้องกินเอ่อใครลดน้ำหนักในเมนูนี้แนะนำเลย แม่ย่านี่นะจะเล่าเลยจะเมาก่อน <laughs> แกเป็นคนที่ประหยัด ขี้เหนียวแต่ไม่ขี้เหนียวกับลูกกับหลาน จะขี้เหนียวกับคนอื่นแม้แต่พี่น้องหรือญาติแกก็จะไม่ไม่ให้ใครไม่แบบว่าไม่แสดงออกเหมือนกับว่าให้มากเกินไปอะไรอย่างนี้แต่ว่ากับเรากับหลานกับสามีอย่างเงี้ยแกจะให้เต็มที่ถาม เพราะว่าคนที่แกรักแกจะให้เต็มที่แกจะแกจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ากับคนอื่นแกจะขี้เหนียวมากแกจะไม่ซื้อหนึ่งเวตอนที่อยู่กับแกนะแกเวลาพาเราไปซื้อผลไม้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมแกจะซื้อสมมติว่ามีตอนนั้นยังไม่มีลูกมีแค่สมาชิกในบ้านมีเรามีแม่ย่าแล้วก็สามีมีสามคนแกจะซื้อสมมติว่าแกซื้อส้มแกจะซื้อแค่หกลูกแอปเปิลสี่ลูกทุกคนกล้วยสี่สี่สี่ลูก <laughs> แกจะซื้ออย่างนี้แกบอกว่าจะไม่ซื้อเป็นกิโลจะไม่ซื้อเยอะเพราะว่าซื้อไปถ้าสมมติว่ากินไม่หมดก็เอาไปทิ้งก็เสียดายเงินแกจะพูดอย่างนี้เวลาพ่อบ้านไปซื้อของนางจะซื้อมาเป็นแพ็คเป็นเป็นกิโลเป็นตะกร้าใหญ่แม่ย่าก็จะบ่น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 ว่าซื้อมาทำไมซื้อแล้วกินไม่หมดแล้วก็ต้องเอาไปใส่ถังขยะอยู่ดี อะไรอย่างนี้ก็จะบ่นกัน แกจะไม่ค่อยชอบให้พ่อพ่อบ้านไปซื้อของแกจะไปซื้อเองไม่จะปวดขาแค่ไหนแกก็เดินไป ไปซื้อเองแล้วเสื้อผ้านะทุกคนคือตอนที่อยู่เมืองไทยนะก็คือเราอะช้อปปิ้งตลอดไงเออเรา F ซี เอฟ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอมาอยู่นี่ทุกคน ซี เอฟ ก็ได้แต่ว่ามันมันไม่ใช่มันมันเปลืองไงเพราะบ้านเขาไม่ได้เป็นแบบว่าตอนนั้นเราอยู่ตัวคนเดียวเราทำงานเราจะ F อันนู่น F นี่ได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเรามีครอบครัวแล้วมันคนละอย่างอะมันต้องทุกอย่างต้องเหมือนกันใช่ไหมล่ะจะมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่ตัวเราก็ไม่ได้อ่าเราจะไป ซี เอฟ ซี เอฟ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ เสื้อผ้านะ คนอิหร่านนะทุกคนเขาจะซื้อเฉพาะเสื้อผ้าใหม่นะเขาจะซื้อตอนปีใหม่ เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ไปเยี่ยมญาติในวันปีใหม่ ซื้อปีละครั้งเสื้อผ้านะ แล้วก็วันเกิดหรือว่าคนที่เป็นสมมติว่าเราวันเกิดเบลเนี่ยแม่ย่าก็ซื้อเสื้อผ้าให้ ซื้อกางเกงให้ ซื้อเสื้อให้อะไรอย่างงี้ ของที่จำเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคนอิหร่านจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเวลาอยู่บ้านอยู่บ้านตัวเองเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าขาด เสื้อผ้าเก่าไม่ใช่เสื้อผ้าขาด เสื้อผ้าเก่าๆกางเกงเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาออกไปข้างนอกก็จะเปลี่ยนเป็นชุดที่แต่งตัวดูดีเหมือนใส่เสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้เออแม่ย่าแกจะเป็นอย่างนี้นะก็จะบอกแกตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเออเราไม่เคยเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าใหม่ตลอดเรา ซี เอฟ ซี เอฟ อย่างที่บอกอ่ะเออนั่นแหละเรามาอยู่นี่คือมันคนละขั้วเลยทุกคน แล้วเวลาคนที่จะมาหาเราที่บ้านอย่างเงี้ยเขาต้องนัดเราล่วงหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงให้เราเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บกวาดบ้านเตรียมของน้ำชงน้ำชาอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละก็เตรียมก่อนอย่างแรกก็คือเสื้อผ้าของเราเราจะมองตัวเองว่าเออเราใส่ชุดเก่าเวลาคนมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันดูไม่ดีไม่ก็เราก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างงี้ใช่ไหมให้มันเป็นแบบแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ให้มันดูดีเหมือนเราอยู่บ้านแต่งตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออผักชีโรยหน้านั่นแหละอืมนี่แหละทุกคนมันก็เป็นการประหยัดเงินอีกอย่างสำหรับการซื้อเสื้อผ้านะใครจะยุคค่ายากหมากแพงยุคนี้เราต้องประหยัดนะทุกคนถ้าใครอยากจะทำแบบนี้ก็ได้ก็รับรองเลยว่าคุณจะประหยัดเงินในกระเป๋าได้สบายเลยทุกคนจริงๆอืมเรื่องกินนะทุกคนเราเป็นคนกินเก่งเราเป็นคนกินเนื้อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมบ้านเราบ้านเมืองไทยก็คือกับข้าวสี่ห้าอย่างก็ต้องเป็นเนื้อเป็นทอดไข่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่นี่ไม่จ้ะที่นี่ก็คือกับข้าวหนึ่งอย่างนี่เห็นไหมที่เบลกินมีโยเกิร์ตแล้วก็แกงหนึ่งแล้วก็ข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคนอิหร่านก็คือกินข้าวแล้วก็ต้องมีขนมปังด้วยมันถึงจะอิ่มข้าวนี่ก็ไม่กินเยอะอืมเขากินประหยัดประหยัดทุกคนไม่ใช่ว่าพูดกันแบบนี้นะเขาประหยัดจริงๆแล้วเขาเก็บเงินเก่งมากๆเขาไม่จ่ายฟุ่มเฟือยบางคนก็มีจ่ายฟุ่มเฟือยก็มีแต่ว่าบางคนก็อืมประหยัดจริงประหยัดจังแต่ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประหยัดจริงๆทุกคนที่เห็นนะพ่อบ้านนี่ก็คือประหยัดมากเวลาไปกินไอศครีมนะนางก็จะซื้อให้แค่เราแล้วก็ลูกสองอันแล้วก็มาแบ่งกันกินนางจะกินอย่างนี้แต่ตัวเองก็ไม่ซื้อนางก็จะบอกว่าไม่กินอะไรเงี้ยแต่เราก็ยื่นให้แต่ก็กินเหมือนเดิมอืมแล้วจะพูดทำไมอืมนั่นแหละ <laughs> เราก็พยายามกินแต่ว่าเราเป็นคนชอบกินแต่พ่อบ้านก็ไม่ว่าหรอกแม่ย่าก็ไม่เคยว่าแต่แต่เราก็ไม่พูดนะว่าเรากินอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลาแม่ย่ามาก็คือทุกคนเราก็จะทำกับข้าวที่มันเป็นของอิหร่านใส่เนื้อสี่ห้าชิ้นเหมือนหลานสะใภ้แกที่แกพูดบ่อยๆนะเราก็จะทำแบบนั้นเหมือนตอแหลอะไรอย่างนี้เวลาแกมาเราก็โอ้ดีจังเลยทำนี้แต่ความจริงก็คือเราตอแหลเราก็ทำเราก็กินเนื้อทุกวันนะใช่ไหมไก่เนี่ยเขา แกซื้อไก่มาประมาณตัวหนึ่งสองตัวแกอยู่ได้เป็นเดือนนะทุกคนแกอยู่ตัวคนเดียวพูดผิดแกอยู่ตัวคนเดียวก็จริงมันก็กินอย่างนั้นแต่แต่ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวไก่สองตัวเราสองอาทิตย์เราไปแล้วนะเราหมดแล้วนะเราต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ <laughs> แล้วทีนี้ กินมันก็เราแกก็รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนกินเก่งกินเยอะแต่ก็ไม่ว่าหรอกพ่อบ้านก็ไม่เคยว่าแต่ก็
برو تو، برو تو، انا برو تو.
นางก็ซื้อตลอดพ่อบ้านนะนางซื้อหมดก็ซื้อหมดก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคย
ها؟
บ่นว่า
نه صبر کن، برو تو، یه ببین خوشگله.
กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเป็นคนชอบกินเวลาหิวเราหิวเราจะโมโหมาก
نه آره دوست داری ببینی
เอ่อถ้าใครอยากเก็บเงินเก่งนะก็ก็ ทำแบบแม่ย่าเบลก็ได้เลยนะทุกคนใครอยากเก็บเงินเก่งมีเงินเก็บอะไรเงี้ยกินให้น้อยกินให้เก็บให้มากพอกินเข้าไปก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่ดีไม่รู้จะกินเยอะทำไมอะไรเงี้ยแกก็คิดอย่างนี้คนอิหร่านเขาจะคิดอย่างนี้เลยนะทุกคนกินเข้าไปก็ไปเข้าห้องน้ำไม่รู้จะกินทำไมกินให้มีประโยชน์กับร่างกายก็พอ
انا برو تو.
เขากินอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้ทุกคน แต่มันก็ดีนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีมากเลยถ้าเราประหยัดได้ถ้าเราทำได้เหมือนคนอิหร่านจริงๆนะถ้าเราทำได้มันก็ดีเบลก็ว่าจะทำเหมือนกันเพราะว่าเราว่าจะลดน้ำหนักตอนที่ลูกเราหย่านมเราว่าจะลดน้ำหนักเราคงจะกินน้อยลงนะทุกคนนะ